สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะก็อยู่กับเจ้ารถ Everest Sport นะคะคันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะ วันนี้เรามีชุดแต่งนะคะ ในส่วนของชุดแต่ง Victor นะคะสเกิร์ตหน้าท้ายแล้วก็ wrap สีเทาแลมโบนะคะ ทั้งคันแบบนี้เลย เจ้าคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับนะคะเครื่องยนต์แบบ 2.0 นะคะเทอร์โบเดี่ยวแรงม้า 170 แรงบิด 405 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะทุกคนสำหรับราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,585,000 นะคะ นี่เลยอันนี้ราคาเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้น้องพลอยพาชมกันเลยค่ะสำหรับทางด้านหน้ากระจังนะคะ นี่เลยอันนี้เราได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้ามานะคะ ก็จะเป็นฟอนต์อักษร Ford FORD สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซีซีแบบนี้นะคะ พร้อมด้านในเป็นรวงผึ้งนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีเลย มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงที่เป็นสีส้มที่กระจังนะคะ 3 ดวงแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะลูกค้านะคะเพิ่มเติมนะคะในส่วนของ ทำสีนะคะก็จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินนะคะ ในฟอนต์อักษรตัว F นะคะ แล้วก็ C ด้านนี้นี่เองก็ดูมีมิติสวยงามนะคะ และในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ทางด้านข้างก็จะมีไฟที่กระจังแบบนี้มาให้ด้วยนี่เลย ในส่วนของไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะเป็น LED เลย มี Daylight นะคะ เป็น C clamp สวยๆให้แบบนี้เลย และที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะ ก็คือเจ้าสเกิร์ตหน้าของ Victor นะคะ ตัวนี้เราครอบเข้าไปนะคะทั้งชิ้นนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะที่เพิ่มแพ็กเกจมานะคะ จะมีกล้อง 360 องศารอบคัน เซ็นเซอร์หน้าท้ายมาด้วยนะคะสำหรับกล้องนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะ ก็จะเว้นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะนี่เลย สำหรับตัวสเกิร์ตนะคะเราสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าเราจะทำสีอะไรนะคะ จะเป็นดำทั้งชิ้นนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีดำหรือว่าจะสีดำแค่ขอบตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ออกแบบตามที่คุณลูกค้าชอบได้เลยค่ะ ก็ส่วนทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะของเจ้า Victor นะคะ อยู่ทางด้านล่างนี้เลย แล้วก็จะเว้นนะคะ ในส่วนของห่วงลากจูง 2 ชิ้นนะคะ ของ Victor มาให้แบบนี้ค่ะ ห่วงลากจูงอันนี้มาจากโรงงานนะคะ ก็จะติดกับแชสซีมาให้เลยนั่นเองค่ะนี่ไฟตัดหมอก LED ก็มีนะคะ ในส่วนของทางด้านข้างคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ จะเลือกเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 4 นิ้ว ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะทำให้รถนะคะดูเท่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ นี่เลย ก็จะมี2ไซส์ให้เลือกนะคะ เป็นแบบ 4 นิ้วนะคะ หรือว่า 3 นิ้ว ถ้า 3 นิ้วจะเป็นเรียบไปเลยนะคะ ลูกค้าจะเล็กกว่านี้นิดนึงอันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบออกแบบให้เท่ๆนะคะ ในส่วนของแม็กยางคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ 20 ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 นั่นเองค่ะ ตัวของรุ่นสปอร์ตนะคะ ที่มาจากโรงงาน ในส่วนของกระจังหน้าหูกระจกมือเปิดนะคะ แล้วก็รวมถึงแม็กด้วยจะเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนั่นเอง ตัวนี้ต้องบอกว่าเข้าเซ็ตกันเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนี่ มาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของบันไดข้างตัวนี้ก็มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ รถยกสูงของ Ford ทั้งหมดจะมีบันไดข้างมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ก็สามารถลุยน้ำนะคะได้ถึง 80 เซนเลย นี่ค่ะ มือจับหูกระจกที่น้องพลอยบอกไปนะคะ ว่าเป็นสีดำมาจากโรงงานให้อยู่แล้ว ไฟเลี้ยวทางด้านนี้ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของเจ้าแพ็กเกจนะคะ ก็คือเจ้า blind spot ที่หูกระจกนั่นเองค่ะ ก็จะจับสัญญาณนะคะ จากไฟทางด้านท้ายนะคะ ถ้ามีรถเข้ามาทางด้านข้างๆนะคะ ก็จะมีไฟที่หูกระจกขึ้นมาให้นะคะ เวลาปิดเลนก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เลยเล่าหลังคาก็จะเป็นสีดำจากโรงงานนะคะ ที่เราติดเพิ่มเติมจะมีในส่วนของเจ้าคิ้วกันสาดนั่นเองค่ะ นี่เลย ในส่วนของตัว ข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้เราแรปมานะคะ สีเดิมๆนะคะของรถคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ลูกค้าแรปจะแรปเป็นเทาแลมโบแล้วก็แรปด้านบนนะคะ เป็นสีดำตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่เลือกเป็นสีเทาดำเป็นรถเดิมๆนะคะ อันนี้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนในเล่มนะ ว่าลูกค้ามีการเปลี่ยนสีมาอย่างนี้นะคะ นี่เลย มาดูด้านท้ายกันค่ะ สำหรับทางด้านท้ายรถนะคะ อันนี้จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นไฟแบบ signature นะคะ เป็นขีดๆแบบนี้มาให้เลย ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าไฟมาสวยเท่แบบนี้อยู่แล้วค่ะ ทางด้านในก็จะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะคะก็มองหลังทางด้านนี้แล้วก็จะมีโลโก้นะคะคำว่าสปอร์ตทางด้านนี้ค่ะ ในส่วนของชุด Victor นะคะอันนี้ลูกค้าก็ติดนะคะ ครอบชิ้นนี้เข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ อยากได้เป็นสีเงินนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบเลข8นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ เป็นเลข8หรือว่าแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แบบเยอะมาก มีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ นี่เลย ฝาท้ายนะคะคันนี้จะเปิดนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วย แค่กดปุ่มนะคะ นี่ไฟท้ายสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่สำหรับตัวฝาท้ายเขานะคะ สามารถเปิดนะคะ ได้ถึง 3 วิธีเลยจะมีปุ่มเปิดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปุ่มปิดทางด้านนี้ นี่ค่ะ จะมีกันหนีบมาให้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ระบบความปลอดภัยนะคะ อัดแน่นมากนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะมีกดที่กุญแจรีโมทได้นะคะ กด2ที่เปิดกด2ที่ปิดนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือทางด้านคอนโซลหน้านั่นเอง เดี๋ยวตอนไปข้างหน้าเดี๋ยวน้องพลอยบอกให้อีกทีหนึ่งนะคะ และในส่วนของแถว3นะคะ ของเขาจะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย เราสามารถพับเบาะแถว2ได้ด้วยนะคะ เขาก็จะพับเรียบให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็การปรับแถว3นะคะก็ปรับง่ายๆนะคะตัวนี้นี่เราดึงเชือกขึ้นมานะคะทั้งสองข้างเลยก็จะมีสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเอาลงนะคะของเขาจะมีสลักตัวนี้ให้นะคะเรายกสลักขึ้นและปล่อยได้เลย ยกสลักขึ้นแล้วก็ปล่อยได้เลยนี่ค่ะเปิดปิดนะคะใช้งานสะดวกสบายมากนะคะก็พับเรียบไปเลยสำหรับเบาะฝั่งนี้นะคะก็สามารถพับเรียบไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของตัวแม่แรงนะคะแล้วก็ที่เปิดล็อกยางอะไหล่นะคะนี่เลยตัวล้ออะไหล่นะคะก็จะไขจากข้างในรถนะคะแล้วก็ เปิดตัวนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็อุปกรณ์นะคะเสียบแล้วก็ไขได้เลยนะคะแล้วก็ล้ออะไหล่จะหล่นลงไปข้างล่างตัวนี้นะคะก็จะขโมยได้ยากขึ้นนะเพราะว่าต้องเปิดข้างในตัวรถนี่ค่ะ
เป็นแม่กุญแจที่เฉพาะทางด้วยเนาะ
นี่เลย ใช่ใช่ค่ะนี่เลย อันนี้ก็จะมีในส่วนของ ที่เกี่ยวตรงนี้ให้นะคะจะมีให้4มุมเลยนะคะนี่ ไว้แบบว่าลูกค้าขนสัมภาระทางด้านหลังกลัวของโครงเคงอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาเชือกหรือว่าตาข่ายนะคะมาล็อกนะคะ4มุมแบบนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูแถว2กันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไฟอีกทีนะทุกคนสวยมาก นี่ไปดูแถว2กันค่ะ สำหรับเบาะทางด้านแถว2นะคะทุกคนก็สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะอันนี้น้องพลอยปรับให้ดูนะอันนี้คือยังไม่ได้เลื่อนขึ้นมาข้างหน้าอันนี้คือเลื่อนแล้วนะคะวิธีปรับนะคะก็จะเป็นสลักทางด้านใต้นะคะยกสลักขึ้นถอยหลังแบบนี้ได้เลยหรือว่าเลื่อนขึ้นทางด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะก็จะพับเรียบได้นะคะโดยการยกสลักตัวนี้ขึ้นมานะคะนี่ แค่ยกขึ้นนะคะก็พับเรียบได้แบบนี้เลย นี่ค่ะก็สามารถเอนได้ด้วยนะคะเอนนะคะก็จะมีอยู่2วิธีนะคะดึงสลักแบบเมื่อกี้นะคะแล้วก็ทางด้านนี้ ก็จะยกตัวสลักนี้ขึ้นนะคะแล้วก็ดันลงได้แบบนี้เลยหรือว่าลูกค้านะคะจะขึ้นเบาะแถว3นะคะนี่เลยดึงสลักทางด้านนี้นะคะแล้วก็ดันขึ้นด้านหน้านั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเราก็สามารถนะคะขึ้นแถว3นะคะได้อย่างสะดวกสบายเลย สำหรับตัวเบาะนะคะจะมีจุดยึดคาร์ซีทนะคะเป็นแบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับแอร์นะคะจะมีทั้งแถว2แล้วก็แถว3เลยจะมีที่ปรับลมแอร์นะคะให้อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะแต่ว่าสำหรับอุณหภูมินะคะก็จะเชื่อมกับฝั่งคนขับนะคะในส่วนของเบาะคู่หน้าจะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะคะอย่างเช่นฝั่งนี้หนาวอาจจะเปิด 27 ฝั่งนี้นะคะขี้ร้อนอาจจะเปิด 22 ค่ะแบบนี้ได้เลยจะมีที่เสียบ USB Type A Type C เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมทางด้านหน้าค่ะ มาดูในส่วนของเบาะคู่หน้ากันเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังนะคะ ยกเบาะขึ้นลงมีเอนเบาะนะคะ แล้วก็มีที่ดันหลังทางด้านนี้มาให้ด้วย นี่เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านคอนโซลนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของนะคะ เยอะเลยนี่มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ทางด้านฝั่งคนขับก็มีเช่นเดียวกันนะคะ นี่ เกียร์เยอะๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของการเพิ่มแพ็กเกจของเรานะคะ 58,000 นั้น จะมีในส่วนของตัวจอด้วย ตัวจอนะคะ ตัวนี้เราเพิ่มขนาดนะคะจาก 10 นิ้วนะคะ เป็น 12 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆแบบ iPad มาให้แบบนี้เลย และกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ นี่ ก็จะมาเป็นภาพชัดๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเส้นนำสายตามาให้นะคะ เขียวเหลืองแดง และคันนี้นะคะก็จะมีนะคะในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะคะ จะมีออโต้โฮมาให้ด้วยนะคะออโต้โฮนะคะ ตัวนี้จะทำงานนะคะกับเบรกมือไฟฟ้า เราสามารถเปิดปิดได้นะคะ การทำงานก็คือถ้าเราเข้าเกียร์ D ไว้นะคะ ตัวนี้ของเราเหยียบเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ ของเราเท้าออกจากเบรกรถมันจะไม่ไหลไปมันช่วยโฮรถไว้ให้นะคะ ถ้าเราจะออกตัวเราเหยียบคันเร่งนิดนึงนั่นเอง คือลูกค้าติดไฟแดงไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานสะดวกสบายมาก มาที่ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรูปนะคะ 6 จุดทางด้านนี้นะ คันนี้นะคะก็จะสามารถเชื่อมต่อวิทยุนะคะ โทรศัพท์ สื่อต่างๆนะคะบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายเปิดแมปในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลยค่ะ และการปรับแอร์นะคะนี่ค่ะ ก็จะสามารถหมุนได้นะคะ หรือว่ากดบวกลบ หรือว่ากดตุ่มสีดำตัวนี้ได้เลยนี่
น้องพลอยคะหน้าจอสามารถเปลี่ยนภาษาได้ไหมคะ
หน้าจอสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ก็สำหรับตัวจอนะคะรองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะคะจะเชื่อมนะคะกับตัวสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะ ถ้าเราตั้งหน้าจอเป็นภาษาไทย การสั่งงานก็จะเป็นภาษาไทย ถ้าเราตั้งจอเป็นภาษาอังกฤษก็จะสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนการสั่งงานนะคะก็จะมีนะคะ อย่างเช่นว่าแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่ FM เท่าไหร่นะคะ หรือว่าโทรออกหาใครนะคะ ตัวนี้เราสั่งงานได้เลย เดี๋ยวลองกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาลองสั่งงานด้วยเสียงกันเลยนะคะสำหรับปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทางฝั่งซ้ายนี่ค่ะ แอร์อุณหภูมิ 22 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 22
นี่ค่ะ ก็จะใช้งานง่าย ๆ แบบนี้เลยนะ ของเราไม่ต้องมาแบบนั่งปรับนั่งหมุนนะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้เลย นี่เลยค่ะ ก็คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะแอร์อุณหภูมิไม่เท่ากันก็ได้นะคะ แล้วก็ทางด้านล่างจอลงมานะคะ จะมี wireless charger มาให้นะคะ สามารถวางโทรศัพท์นะคะ ชาร์จได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสาย แล้วก็จะมีที่เสียบ USB Type A Type C นะคะ มาให้แบบนี้นั่นเอง หัวเกียร์นะคะเป็นแบบ 6 speed ก็จะมีโหมดตัว M มาด้วยนะคะ โหมดตัว M จะเหมือนกับเป็นโหมดของ manual นะคะ แล้วเราก็กดบวกลบนะคะ ที่หัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย วิธีการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะเราอาจจะกด shift ข้างหน้านี้ที่หัวเกียร์อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ถ้า และอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ วิธีปลดเบรกมือนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดลง ถ้าเราเอาเบรกมือขึ้นนะคะ เราก็ยกตัวนี้ขึ้นนั่นเอง มันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้เลยที่จอมาให้นะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้ นี่นะคะ และปุ่มถัดมานะคะ ตัวนี้จะมีการนะคะกด Auto Start Stop ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการประหยัดพลังงานนะคะ ของเขาจะดับเครื่องยนต์ให้ชั่วคราวนะคะ เวลาเราจอดนะ นี่เลย และคันนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของเสียงเซ็นเซอร์ แล้วก็การพลิกคว่ำนะคะ ตัวนี้จะมี ROM มาให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปรับโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีในส่วนของโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ ก็จะขึ้นที่จอหลังพวงมาลัยมาให้แบบนี้เลย นี่ค่ะ มาส่วนของตัวพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะคะ ลงขึ้นหนึ่งเข้าถอยออกได้แบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ e-pass นะคะ คือไฟฟ้าแบบ 100%นี่ นิ้วเดียวนะคะ หมุนได้เลยนี่ค่ะน้องพลอยหมุนให้ดูนะ ก็บางคนอาจจะคิดว่ารถใหญ่ขับยากนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรามีพวงมาลัย ตัวนี้เรามีพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็จะช่วยนะคะให้ขับง่ายขึ้นนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะ ขับได้สบายแน่นอน มาต่อนะคะในฟังก์ชันของพวงมาลัยก็จะมีเลื่อนเพลงนะคะ วางสายปุ่มนี้ ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ รับสายกดปุ่มโอเค วางสายปุ่มนี้ได้เลย หรือว่ากดที่จอก็ได้นะคะ ที่จอกลาง ปุ่ม 3 ขีดคือปุ่มเมนูนะคะ เรากดขึ้นลงที่ปุ่มโอเคแบบนี้ กดเข้าเมนูนะคะ แล้วก็ย้อนกลับปุ่มนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลการเดินทางให้ดูด้วยนะ ถ้าเราจะรีเซ็ตเรากดปุ่มโอเคค้าง แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ของเขาก็จะรีเซ็ตค่าให้นะคะเดี๋ยวน้องพลอยให้ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่ส่วนใหญ่ทุกคนจะได้ดูบ่อยนะ ก็คือการดูอายุน้ำมันเครื่องนั่นเองนี่3ขีดเมนู แล้วเราก็กดเลื่อนลงนะคะ มาที่ซ่อมบำรุง นี่ค่ะ ตอนนี้คุณภาพน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ 100% นั่นเองค่ะ ย้อนกลับปุ่มนี้ได้เลย ส่วนในทางด้านขวา ส่วนในทางด้านซ้ายนี่ค่ะ ก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจเหมือนกัน เราเพิ่มจาก Cruise Control ปกติเป็น Adaptive นะคะ จากการเซตค่าความเร็ว ตอนนี้เขาชะลอตามคันหน้าให้ด้วยจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็จะมีตัว Lane Keeping เพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเราเปิดการทำงานที่ปุ่มนี้นะคะนี่เลย พอเปิดปุ๊บจะมีคำว่าเซตมาให้ที่จอนะคะ ถ้าตอนนี้เราขับที่ 80 คำว่าเซตก็จะเป็นเลข 80 นะคะ ตัวรถจะขับ 80 ให้อัตโนมัตินั่นเองของเราไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลย แล้วก็ถ้ามีรถมาแทรกเราทางด้านหน้าเขาจะชะลอให้นะคะ อย่างเช่น เราขับ 80 คันหน้ามา 60 คันนี้ชะลอตามให้นั่นเองค่ะ และปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มรักษาระยะห่างจากคันหน้านี่ จะมี 4 ขีดนะคะ 1 ขีดนะคะประมาณว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเรา 1 คันนั่นเอง และต่อไปจะเป็นส่วนของ limit ความเร็วนะคะนี่ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 20 นะคะ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะ โดยการกดขึ้นลงที่ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะกดค้าง ถ้ากดค้างจะขึ้นทีละ 10 นะคะ กดทีละครั้งก็จะขึ้นทีละ 1 นะคะ ตัว Adaptive ที่เราเซตเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ก็ปรับเหมือนกันเลยนะคะ ขึ้นลงนะคะทีละ 1 กดค้างทีละ 10 เช่นเดียวกัน ตัว Adaptive Cruise Control นะคะ จะตัดการทำงานทุกๆ การเหยียบเบรกนะคะ ถ้าเหยียบเบรกปุ๊บจะมีขีดนะคะ ที่ตัวเลขขึ้นมา ถ้าเราอยากให้ค่าเดิมกลับมาเรากดนี่ค่ะ rerun ตัวนี้กลับมาได้เลย และอีกตัวหนึ่งคือ Lane Keeping นะคะ สำหรับเจ้า Lane Keeping นะคะ ก็จะทำงานนะคะทุกๆ ครั้งเลยที่เราสตาร์ทรถนะ ครั้งแรกขึ้นมา ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็กดปิดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งได้เลยสำหรับตัว Lane Keeping นะคะ ตัวนี้ถ้าเราออกนอกเลนนะคะพวงมาลัยจะหักกลับเข้ามาให้นิดหนึ่งนั่นเองค่ะเดี๋ยวลูกค้าบางคนไม่ชอบก็กดปิดได้ค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นคร่าวๆแบบนี้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสตาร์ทรถดับรถนะคะ เป็นแบบ push start นะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือกดปุ่มนะคะ ดับรถได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเปิดฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็กดปุ่มเปิดได้เลยค่ะ แต่ว่าเวลาเปิดฝาท้ายนะคะ ของเราต้องเข้าเกียร์ P ไว้นะคะ หรือว่าที่กุญแจรีโมทนะคะ ที่น้องพลอยบอกไปก็คือกดปุ่มทางด้านล่างนี้ 2 ทีนั่นเองค่ะ ปุ่มตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกท้ายกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าจะใช้วิธีการหมุนนะคะ A ก็จะเป็นออโต้นั่นเอง ตัวนี้นะคะ เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ของเขาจะมาที่ออโต้ให้เราอัตโนมัตินะคะ และมีบวกลบตัวนี้นะคะ จะเป็นเพิ่มแสงลดแสงนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยแล้วก็จอกลางสำหรับทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีปรับลดไฟให้ต่ำลงนะคะ ก็ถ้าเวลาเราบรรทุกของเยอะแล้วหน้าเชิดนะคะ เราสามารถหมุนมาที่4ตัวนี้คือต่ำสุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้ไฟหน้าต่ำลงนะคะ มาที่แผงประตูกันบ้างนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะมีปลดล็อกรถกับล็อกรถนะคะ อันนี้จะเชื่อมกับฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ เวลาเราเข้าปั๊มนะ เราแค่กดปลดล็อกรถก็จะกดเปิดฝาถังน้ำมันได้นะคะ อันนี้จะได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ทางด้านฝั่งข้างๆคนขับก็มีนะ และการปรับกระจก4บานนะคะ อยู่ทางด้านนี้ อันนี้จะเป็นปรับหูกระจกนะคะ นี่เลยฝั่งซ้ายฝั่งขวากดปุ๊บฝั่งซ้ายแล้วเราก็ปรับได้เลย ตัวนี้จะมีปุ่มพับกระจกให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ล็อกนะคะ ไม่ให้กระจกบานอื่นเปิดนะเผื่อมีเด็กๆอยู่ทางด้านหลัง นี่ สำหรับหูกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นการพับหูกระจกแล้วล็อกนะคะ จะเป็นแบบออโต้ให้เลยนะคะ พับหูกระจกเวลาล็อกรถ และสำหรับมือเปิดนะคะคันนี้นะคะจะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ คือเราสามารถสอดมือนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ touch นะคะ ตัวนี้เพื่อเป็นการล็อกรถได้นะคะ จะได้ทั้งคู่หน้าเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Everest Sport Package นะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ บอกน้องพลอยได้เลยน้องพลอยจัดให้นะคะ หรือว่าจะอยากได้นะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน ยังไงนะคะ วันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0616624169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย